ดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลู่เพลิน OFFICIAL ครับ ตอนนี้มันมาอีกแล้วครับ พี่น้อง มันมาอีกแล้ว ตอนนี้คือ ดูครับ ลมแรง ลมแรงน่ากลัวนะครับ นี่เห็นบ่ ถ่ายไว้แต่ยังไม่ลงนะ ถ่ายไว้นะครับนี่ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ภาพเหตุการณ์ที่ น่ากลัวนะครับ เพราะว่า ลมฟ้าอากาศ บังคับบ่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเขานะครับ ลมมาแรงมากนะครับ ฟ้าครึ้มมาเลย นะครับ จักหน่อยก็ตกแล้วพี่น้องครับ ทุกอย่างต้องเอาลงนะครับ เต็นท์ เพราะว่า อาจจะปลิวได้นะครับ เพราะว่าลมแรง ลักษณะลมแรงมากลักษณะนะครับ มันมาครั้งเดียวบึ้มเหมือนเทื่อที่แล้วครับ เหมือนเมื่อวานนี้นะครับ เห็นบ่ เราค่อยติดตามเหตุการณ์นำกันพี่น้องครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แม่อาบน้ำสมัครใจกระโดดตีลังกา
ลมค่อนข้างจะแรงนะครับข้างนอก
เอาถ่ายเดี๋ยวอยู่ติ
เราถ่ายไงแต่เราไม่ลงไง
อ๋อไว้ลง
เราถ่ายไว้ไง
ไปลงย่ำมันอันนี้ปะ
ใช่แล้ว
โอเค
นี่ครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่
แทบช็อกแทบตะลึง
แทบช็อกแทบตะลึงแทบกาสเอียงก็
ออกมายังแดดอยู่ไหม
แล้วก็เรื่องรถนะครับ เรายังเขาบอกว่าคิวเต็มไม่ทำ
เออ
ยาวนะครับ เราคงไม่ได้ทำง่ายๆหรอก เพราะว่าต้องจอดรถไว้10 วัน
เอาเลยเหรอ
เลยว่าบ่ได้เฮ็ดดอกยังบ่ทันได้นี่ดอกรอตัดสินใจก่อน
10 วันเลยบ่
รอให้เราตัดสินใจก่อน เขาบอกว่ามันทันได้มี รถแบบเราไปทำ
อืม
ถ้าเราทำก็คือคันแรก นอกจากว่าเขาจะเอาแค่เหล็ก ถอดเบาะออกแล้วก็เอาเหล็กมาเฮ็ดเป็นโครงที่นอน แล้วก็เอาที่นอนมาใส่เลย แล้วก็นอน แต่หม้องเก็บของเขาก็ต้อง
เอาเดี๋ยวไปก่อน
ก็ทำได้อะ ทำยังไงก็ได้แล้วแต่เรา มาส่ำนี้ละมั้งฝนก็ได้ ยกเต็นท์ไปแล้วครับ
เดี๋ยวกลับไป เหมือนจะจับเต็นยังซอยกันมาสั่นลงมา
เพราะว่าเหตุการณ์บ่คิดบ่คาดฝัน แต่ว่าซุมบ่ย้านก็บ่ย้านบ่ย้านเด้มึงนี่
เขาเจ้าชินแล้ว เขาเจ้าอยู่แล้วมันมาไหมไอ้เขาเจ้าเฮ็ดมาจากว่าจากปีเขาเจ้าชินแล้ว นี่มันว่าเขาเดียวแล้วมันก็พัดไปทางอื่นเนี่ยเพราะว่าฟังผีมันบ่มีฝน ถ้าเป็นคือมัน มือเขาเล่นอยู่ศรีสะเกษมือเขาอยู่ ก่อนสิศรีสไลด์ไหม ทางผีก็คือมาทางผีก็คือมาเนาะมันคือมารอบด้านไหม
อันนี้คงไม่ตกหรอกมันเหมือนกับมัดตัวเอามัดตัวมา
จะหรอ มันพัดไปทางอื่นอ่ะถ้ามันสิมืดแล้วมันคงสิมืดมากคือสิบ่มีลูกค้าหรอก กระจายไปเลย
แต่ว่ายังไม่ได้ดู ไอ้เรดาร์นะ เรดาร์ยังไม่ได้ดู ตอนนี้เริ่มเอาเตียนลงแล้ว ซุมนั้นมันเอาผู้นี้คือมันย่างผู้เดียว เต้เต้
พิมพ์ไปซักผ้า
เอาเหรอ
นี่แต่ว่ายันลมเท่านั้นล่ะมันอาจจะบ่มีฝนแต่มันลมแม่ไอ้ ลม มันเป็นแม่ปิ๊บอยู่บน
มันมาแล้ว
เขาเรียกว่า มันอาจจะไม่มีฝนแต่ว่ามันมีลมแล้วก็อาจจะมีฝนรินนิดหน่อย แต่ว่าถ้าจะตกมันลืมตุ้มตั้มมันไม่ตกหรอก เพราะว่าน่ะมันตกนะมันบ่มาลีลองสิเด้
เออ
ขึมลงหมดเด้
แต่ว่าก็ ทีมงานคอนวอยเขาดึงสายอัน
แต่ก็ดูไปเรื่อยๆเพราะว่าพยากรณ์อากาศมันแค่คร่าวๆแต่ว่ามันไม่ได้การันตีว่า 100%ใช่
100% แม่น ขนาดเมื่อคืนฝนอยู่ไกลๆมันยังมาได้นะเอา
แม่น
เออคิดเบิ่งส่ำนั้นล่ะ แล้วก็ที่อยู่เดชอุดมนั่นบ่คิดว่าฝนสิตกซ้ำ แต่ก็ตกและก็ตกแรงด้วย
มันยังการันตีเลยแหละเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเบิ่งสถานการณ์
แม่นเพราะว่าตอนเนี้ย ไม่ไว้ใจเลยเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ทุกอย่างคือต้อง save ไว้เห็นบ่ คอนวอยกำลังดึงเชือกพี่น้องเห็นบ่นั่นเพราะว่าถ้าไม่ดึงไว้อย่างนั้นมันก็ล้มนะ
ต้องขึงไว้
เวทีก็ล้มแล้วก็ไม่เอาฉากขึ้นเพราะอะไรนะ มันต้านลม ถ้ามันต้านลมปุ๊บจบชีวิตครับ เวทีเฮาดีอยู่ที่ว่าออกแบบมาเพื่อบ่ให้มันต้านลมมากเพื่อที่จะง่ายต่อพายุลมฝนแบบนี้แหละ ลมมาซื่อพี่น้องลมมาบ่ฝนบ่ตก
แม่นบ่มีฝน
ครึ้มจึมครึ้มอยู่
ท้องฟ้าจากครึ้มน้ำดำก็หายไปแล้วล่ะมึงสิเลิศมาจากอันนี้นึง
แม่น อันนี้เก็บภาพนี้เป็นวินาทีที่มันมานะครับ ตอนนี้ บ่าย2พี่น้อง
แม่นว่าแต่บ่าย2เอง
วินาทีที่มันมาวันนี้นะครับ ฝนจะมา
เพิ่งบ่าย2ยังไงวันนี้ก็ไม่ตกหรอก
เพิ่งบ่าย 2นะครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วมันก็เริ่มมาแล้วลินๆนั่นคือตกแน่
เออ
บ่ได้เล่นแท้แน่นอนสินะแต่ว่าอันนี้มันมาแต่เว้นแล้วมันก็สิไปแต่เว้นคือกัน
แม่น ฟ้าวไปฟ้าวมา
แล้วดินมันก็สิแห้งเร็วเพราะว่าอย่าลืมนะพื้นที่วันนี้นะมันดีมากเลยนะ มันเป็นดินผสมหินหลักกับหินซะส่วนหลายกว่าดินไหม
ดีแล้วมันจั่งบ่เละ
แล้วก็แข็งแห้งยางหนึ่งมันสิมีแต่มองนั่นเองที่รถเขาออกแล้วมันเป็นโพรงนะครับมองนั่นนะ มองขางหันฟังคุณ แต่มันก็บ่ได้มีอุปสรรคเด้เพราะมันขี้ดินโอ้มันเป็นหินอยู่แล้วไหม
เออ
มันก็จะมีน้ำขังเวลาเลียนรถเลียนรถเลียนตามร่องมันอ่ะ
เออตามร่องนะ
อืม
เอาดึงครึ่งไปแล้วครับถึงเสียงไปแล้วทางพุ่น โอเค
สาวยโสธร
ภาพเหตุการณ์วันนี้นะครับ
ใจเยี่ยมไอ้วันนี้
เป็น เหตุการณ์ที่พายุ ฝนมานะครับ แต่ว่า มีแต่ลมมาพี่น้องครับ แต่ว่าฝนยังบ่มาแต่ลมมาไทย
ไอ้ เจ็บหัวเป่าหัวเห็นไหมนี่ นี่เป่าเพียง
เจ้า
<laughs> เจ็บหัวหนูตั้มมันประตู
เนี่ย มาและเฮียละติบัดนี้ คือเป็น
เหลืองไปแล้ว
ไหลมาเร็วอยู่นะไหลมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว
เดินเคียง อีกนะ มา แทน เงียนมือ
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามบ่ได้พี่น้องครับ
ก็ไงคือจังมันหมื่นนี่แหละแต่มันก็บ่ได้หมื่นขนาดนั้น โอ้เดี๋ยว
โอเค คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่น้องเดี๋ยวมีอย่างรายงานให้อันนี้คือถ่ายไว้ก่อน
สถานการณ์เนาะ
แต่เรายังไม่ลงนะ รอให้มันเป็นวันต่อไปหรือว่าอีหยังก่อน เราจังสิลง นะครับตามระเบียบแบบแผนของเราเองนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ กด Subscribe กดติดตามอ้าวเหมือนลมจะมาแรงนะ โอเค กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลู่เพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ สวัสดีครับ